เอาอีกแล้วครับ พานเก่ง เอาอีกแล้วครับ ตัวที่สี่ไหมครับ
เอาอีกแล้วครับตัวที่สี่ครับ
แดงไหม
ตัวที่สี่โอ้โห
โอ
ตัวที่สี่จริงด้วยครับ
้ สีสวย
แดงครับ แดงอีกแล้ว มาแล้วครับ ตัวที่สี่
แปดเลย
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
พานเก่งครับพานเก่ง วันนี้ทำงาน
สามารถกินได้ทั้งโรงเรียนนะครับ
เข้าอีกแล้วครับยี่สกตัวที่สี่
ไปโฮตกเสร็จเอาไปแจกหมู่บ้าน
อย่าพูดมากครับ อย่าพูดมาก
แรงเยอะว่ะบักฮานี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังบ่เมื่อยเนี่ย
เดี๋ยวซื้ออาเก่ง very good
โอ้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเป็นผลว่ะ
สามเหลี่ยมเขาดีดีวะ
มาแล้วครับ มาแล้ว
เอามาแล้ว
เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว ลากขึ้นครับ ลากขึ้น
ผมเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยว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 
ผมจับดีๆนะเว้ย
ตอมนั่งลง ตอมนั่งลง
ยกขึ้นมาเถอะ
เจ๋งตั้งเบ็ดไว้ ตั้งเบ็ดไว้ ตั้งเบ็ดไว้ มันจะหลุดแล้วเนี่ย มา จับปากมัน
ค่อยๆนะค่อยๆนะมันจะตาย ให้มันดิ้นได้ไหม
จับเบาๆนะเขาคือจับน่ะนะ
ว้า
ปวดขานะ
อู้ เอาละ
ใส่เบ็ดให้อาก่อนนะ
เอาไปแจกหมู่บ้านหนู
เด็ดเด็ด ขายไปยังคัน ผู้ดีมาอยู่นะขายขั้นนี่นะครับ
มาแล้วครับ มา